มันมีคาถาไล่ผีด้วยเอาสิมาสิงร่างกูก้จพูดไปเรื่อยเอาดิพูดเลยเสียงอะไรอ่ะไม่พูดต่อแล้วนะาเลยนเล่นเล่นเล่รเล่นเล่น่เข้าไปเล่แเ่มเนเล่น่นเงน่เน ครับมีครั้งที่2อย่าให้มีครั้งที่3เด็ดขาดครับครับครั้งที่4เนี่ยไม่ควรใส่แล้วทำไมอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนมนะเออพี่ชื่ออะไรคะชื่อโจครับขอรีหูเป็นนึงนะป่ะอีผีร้ายมึงออกจากล่างไปก่อนสกูจะลีหูอีสัตว์มึงเออขอโทษครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ป่ะไม่เป็นไรใช่ป่ะ มึงจะทำอะไรก็ทำในอีผีที่อะคือเม่จีบแล้วผู้ชายมึงไม่ต้องให้พานสติจด้วยที่มึนจะทำย